อ่ามาดูหอยขมน้องใหม่กันนะ น้องใหม่เหมือนเห็นจะนี่ อันนี้ไม่ได้ตายนะคะ พี่น้อง มีไข่แล้วเนี่ย เห็นไหมไข่หอยเขาออกมาแล้วนะ อืมไข่หอยขมนะ อันนี้น้องใหม่เพิ่งสั่งมายังไม่ถึงอาทิตย์เลย หอยก็ออกลูกแล้วนะคะ อันนี้น้องใหม่ให้กินสาหร่ายฉัด สาหร่ายฉัดเนาะ แล้วก็แหนแดงที่พี่ๆเขาแถมมาให้อะเนาะ ตอนที่ใหม่สั่งมาพี่ๆเขาก็จะแถมมาให้แหนแดง อันนี้ลูกน้ำก็จะมี อันนี้ใหม่ก็จะปล่อยปลาหางนกยูงด้วย อันนี้เขาก็จะขึ้นมารับแสงแดด เริ่มออกไข่แล้วนะ นี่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 เห็นไหมเห็นไหมมองเห็นไหมนี่คือไข่ ไข่หอย ตัวลูกหอยนะคะ พี่น้อง พี่น้องมีเยอะเลย ลูกหอยเริ่มแตกแล้วนะ อันนี้น้องใหม่เลี้ยงในกาละมังนะ กาละมังชัดๆเลยนี่แหละค่ะ โอเค สรุปว่าเลี้ยงในกะละมังรอดนะคะ ทุกคน อืมกำลังไต่อยู่เยอะเลยค่ะ